นี่คือเหี้ยแล้วเนี่ย ทำเหี้ยก็ไม่ได้ โอ้
กูได้ยินเสียงคน
คิดไปเอง
มันวิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อเสียงอยู่ไหนวะ
หืม
ไอ้เฟิร์สอย่าเพิ่งนี่เบอร์รี่นี่เบอร์รี่เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เบอร์รี่ฟ้ากินได้กินได้กินก่อนกินก่อน
อยากเก็บเฉยๆไม่ได้
ตอนแรกกูคิดว่าเสียงพวกมึงสองคน กูแอบอยู่ในบ้านหลังแรก สักพักมันกรี๊ด
อ้าว
ว่าอะไรนะว่าหลังแรก
มึงมาอยู่ที่นี่
อ้าวว่าอย่างนี้ได้ไงวะ
<laughs>
<laughs>
จริงๆแล้วกูเป็นพวกมันอะ
อืม
อืมอันนี้คืออะไรหลุมศพเนี่ย
จบ
หนึ่งเอ้า กูเก็บไปตั้งนานแล้ว กูต้องมาดูรูปใหม่อีกอ่ะยัง
โอ้
กูได้ซีดกูได้อะโลซีดมา
อโลฮา
เข้าไปในบ้านอยู่กันเต็มเลย
<laughs>
เฮ้ยไม่มีอะเย้บ้าน
น้ำเราไม่ขึ้นเลยวะ
อ้าว น้ำไม่ขึ้นเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้
ขึ้นก็แปลกแล้ว นี่อะโลปลูกอย่างนี้ได้อะ
ก็ได้ปลูกอะไรปลูกเนี่ย
อ่า ถึงบ้านที่รักกูสักที
อุ่นใจ
ไปทำ
จะเลี้ยงจะเลี้ยงกระต่ายข้างบนนี่เลยเหรอ
กรงกระต่าย เออ
เปิดกว้างจริง
เดี๋ยวมันหายใจไม่ออก ไอ้เฟิร์สมันกินตีนแรง
เหี้ย
ที่อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะฮัลโหล
อ้าว
ไม่นัดนะไม่นัดโนโอ้ยเหี้ยจอก เออไปไปมามามันก็สวยเหมือนกันนะพี่ ทำได้ไงอ่ะ โอ้โห ชอบ อืม โอ้โห
เปิดวางอีกอันหนึ่งดิ
อืม
เฮ้ยกูอ้าวกินอะไรวะ
อ่า
กูจะกดเอ่อ อันนี้รถกูจะเข็นรถ ต้องกูแดกเหี้ยอะไรเข้าไป ฮัลโหล
ของที่พังแล้วกู้คืนไม่ได้เหรอวะมึงหยิบลองต่อมันไม่ได้เลยอะไรวะเซ็งเป็ด ไปก่อนเลยแหละ
เอารถไปไหนกันหมดเนี่ย
กูยังอยู่ที่เดิม
ใครร้อง เฟิร์สมีคนวิ่งไล่กูอะ
จริงเหรอไหนวะ
ใช่ใช่ตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกตัวเดียว เดี๋ยวพี่เคลียร์ได้
อ่าฮะ
ไอ
ไม่ไม่เฟิร์สไม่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 ตัวเดียวเฟิร์ส
อืม แม่งวิ่งออกไปทั้งคู่เลยเนี่ย
เฟิร์สมันไม่ตัวเดียวเฟิร์ส
เออกูเห็นแล้วเนี่ย
เอาไว้นี่ก่อนมีแผ่นซีดีก็ชอบ
เฮ้ยพี่แจ๊ด พี่แจ๊ดเฮ้ยเนี่ย เอาเอา เอาให้มันอย่ากระโดดขึ้นมาอีกอืม อืมโบ๊ะโบ๊ะร่วงนะครับร่วง โบ๊ะไอ้เชี่ยตีสวนกูอีกเยอะแค่ แรงกล้าเอาเอากูนึกว่าโดนไอ้แผ่นซีดีตีไอ้สัส มีตัวเสือกไอ้เหี้ย
นัดนัดมาช่วยเพื่อน
เอ้า ฆ่าเฮียนี่อยู่ ไม่นะเฟิร์ส
ไอ้เหี้ยตึกตักตึกตักเลยสัสเออโนหัวกะโหลกกูก็
โอ้ยอย่าตบกูไอ้เฮีย
โอ้ตึกตักตึกตักไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟิร์ส ครึ่งหลอดยัง
อย่าง โอ้ยเชี่ยฮีโร่ไอ้พวกไทย อ้าย
เพื่อนมันไม่จบกับกูไอ้เนี่ย
ไปเก่ง เฟิร์สชำแหละด้วย
เออ โอ้โหไอ้เชี่ยกูต้องแดกเฮิร์บ อ้าว
เสียงจากไหนวะ ไอ้เชี่ยเดอะแฟลต
ฮะ อืม
กูไม่มีเลือดแล้ว มีมีแหละแต่มันไอ้นี่ไม่ได้ ฮิวอยู่ เฮ้ยทำไมมันเต็มเต็มไปหมดเลยล่ะ มีหินอีก เหรอ
มันอยู่หน้าประตูตรงเนี้ยเพื่อน
ฮะ สองตัวสามตัวเขาไอ้เหี้ยตัวขาวสามตัว
เดอะแฟลต
มึงเก๋าป่ะ
มันไม่เห็นติดหนามเราเลยวะเพื่อน
กูว่ากูทำออกก่อนดีกว่า
มันเจอสายเวทว่ะ
<laughs>
เอ
ไอ้
อ
ที่ไม่มีกิ่งไม้เลยนะ
ย่างสด
ไอ้พวกนี้มันอืดมันไม่ ตายหรอก
เอ้ยกล้ามต้องอย่างนั้นว่ะ
เฮ้ย
ถ้ามันกระโดดสูงพอมันจะแตก
อืม เอ้ยครับเจอไอ้
อุ้ย
เบิร์นกูอุ้ยโทษโทษเฮ้ยติดไฟแบบ
อืม
เอออาวุธไฟเนี่ย เบิร์นที่แบบเอาเอายังไงยังไง เอาไงเรา เฮ้ยเสียฟันเยี่ยมเลย
อย่าอย่า
แบบเกีย
สายเวทกูมีประโยชน์ว่ะ
อย่า อย่าหายใจให้กูเห็น
เฮ้ย
เอ่อ
อ๋อ ไฟมันตีเร็ว
บุช butcher ทำหน้าที่เลยฮะ
กูเข้าใจละ
butcher
<laughs> แล่เนื้อ โอ้โหเป็นล้าน ชอบ สับ
เวลาต้องตายต่อเลย
กูไปวางเอ่อกรงกระต่ายไว้ตรงนั้นนะครับมึงไปจัดการดิ
นัด
หืม
เหมือนว่างอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวไปทำ ไอ้เบสตรงนู้นด้วยเอาไว้ เก็บกระต่าย ตรงรถมันก็มีรถรถเนี่ยมันก็มี stick อยู่เยอะ มึงเข็นรถไปดิ
รถไหน
รถนั่นแหละข้างๆมึงอะ
โอ้โห อันนี้เจอน้องตายวะ
เข็น
ไอ้แต่ไอ้พวกศพพวกเนี้ยมันจะติดไอ้เลือดมันจะกระเด็นมันจะติดกับมือเราปะ หรือไม่ติด
ไม่
ไม่รู้หรือไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด
เฮ้ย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 
ไม่รู้ไป
อืม
ตัวเหี้ยอะไรขาวๆเนี่ย
กระต่ายเผือก
ใจเย็นดิ กระต่ายเผือกมึงวิ่งสองขา
เอ้า บักบันนี่อ่ะ
มัน ไม่กล้าไปคนเดียวแล้วเนี่ย
มีใครมีอโลไหมอะ ต้องงานอโลด่วนๆเลยเพื่อน
ปลูกอะโลไว้รอมันขึ้นก่อน
ต้องรดน้ำไม่นี่ไม่ต้องโอ้ไม่ต้องโอ้นี่กำลังขึ้น ไอ้เหี้ยกูต้องการอโลด่วนเลยวะ แม่งสัตว์กูลดไอ้เหี้ย ไม่ใช่อโลห้า อ้าวที่กูเผลอลั่นไปแล้วเออไม่เป็นไรมันจะได้โล่งๆหน่อย
โอ้
ตื้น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  เออโล่งดีเว้ย Burn Burn เอาเลยครับผมรับผิดชอบเอง
อ้า
Burn
ช่วยกูหน่อยดิเพื่อน
อ้าว
Burn
เหี้ยเอ้ยไม่ตกใจเลย
นี่คนขวัญอ่อนนะเว้ย
เหมือนใครวะ
ไม่เหมือนคนแถวนี้หรอก
ตาย
เออเออเออ
เอ๊ะกูว่ากูสับมือวันนั้นตั้งแกมันหายไปไหนวะ
เออ เออเออเออ
มึงหายไปตามเวลาเหรอไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
เอออ้าว
เออเออเออ
ฮัลโหล
หนึ่งจึ๊ก
เทาเลยมึง
กล้ามึง บังกู
เพื่อนกูหน้าเทา
แต่งหน้ามา
เออ
อืม
รองพื้นเบอร์อะไร
เอาสติ๊กใส่ใช่ไหม
ใส่เลย
ข้างบน
เป้
อ่า
อัดคลิปอยู่
ตัดออกดิ
อืมไม่ยาก
เสียงน้อยสุด เฮ้ย ได้ยินอะไรไกลไกลๆปะวะ
เฮ้ยกูเจอถ้ำอ่ะ เจอถ้ำอ่ะเพื่อน เพื่อนกูเจอถ้ำ
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถใครวะ
<laughs> นี่มันสามทุ่มห้าสิบ
เอาให้เต็มก่อนอย่าเพิ่ง
เก้า
เป้ปิดไมค์ไปนึง
อย่างไรวะ
รถบ้านมึงอะ
รถไหนวะ
กูก็ไม่รู้
เอ้ ย มีคนอยู่ตรงบ้านวะไอ้เฮียมันคิดยังไงวะ แม่งใส่กางเกงสีทองสุดเท่วะไอ้เฮีย
คิดไปเอง
มันคงไม่ยุ่งกับกูอะ ถ้ากูไม่ไม่ไปตีมัน มั้ง แล้ว
อ้าวมีต้องตายมาติดกรงอ่ะเพื่อน
นี่ไงบอกแล้ว
จับไงวะ
นี่มันกระรอกไม่ใช่เหรอ
เออนี่มันกระรอกนี่หว่า
เออคล้ายๆกันไหนมันอะ
จับไง จับจับ กระรอกมันจับไม่ได้เดย
กลัวเกมบางเราไอ้เหี้ยอะไรวะกูเผาศพเนี่ยไม่ได้กระดูกเหี้ยอะไรเลย
กระรอกมันแล้วมันจะฆ่าไงอะ
ตลกละ
กระรอกมันจับไม่ได้ต้องเป็นกระต่าย
แล้วจับมาทำไมวะ
ข้าวเนี่ย
จับไม่ได้
แต่แล้วจะเอามาทำอะไรได้เนี่ย
ทำได้แค่เนื้อ
อ๋อเข็นรถกลับไปไป
โอ้
ได้ยินเสียงไอ้กัดปะวะ
ได้ยิน
ดังวะ
กูได้ยินมาสักพักแล้ว
ดังเหรอ
อืม
บนกูไปวางแผนมันนี่ดีกว่าเฮ้ยเราต้องสร้างบ้านต้นไม้หรือสร้างแค่แพลตฟอร์มวะ
ฮะ
อืม
หมายถึงอะไรบนต้นไม้อะเหรอ
เออลองสร้างเป็นต้นเป็นบ้านไปเลยหรือว่าสร้างเป็นแค่แค่แท่นเฉย
เอ่อได้เหมือนกันหมดเลยแล้วแต่เรา
ๆอืมกูแท่นโง่ๆเลยเนี่ย
อันแรกมันก็ต้องเป็นอันนี้ป่าวะไอ้เฟิร์ส
เออ
ว่าทำไมกูร้อนแรง
ใครมันวิ่งลุยไฟเนี่ย
กูเคยเรียนวิชามาก่อนเดินบนฐาน
อืม
นี่กองไฟเพื่อน
เอ้ยมีตัวถือไฟมาไอ้สัสแม่งมีคนโยนไฟใส่กูแม่งแม่งแม่ง
ปิดประตูเฟิร์ส
เพื่อนที่หายแล้ว
ดูตัวดูตัว
ไปอืมเฮียโยนไฟใส่กู burn ไม่ burn ไอ้สัส
ว่าเราเอาเราฆ่ามันเอาเนื้อมาแขวนบ้างเถอะตอนนี้มันหายหมดแล้วอะ
สวนัสดีขึ้นยัง
เนี่ยมันยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลย
ดีดีดี ใน
เฮ้ยเฮ้ย
โทรศัพท์เหรอ
ไอ้เหี้ยมันตบมันตบมันตบ
เปล่า ไปปรับไมค์มา
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตบแรงมากเลยตัวเนี้ยรีบๆฆ่ามันรีบๆฆ่ามันรีบๆฆ่ามัน
โอ้ยเฮียเอ้ย
เดี๋ยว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  frame rate กูตกได้ไงวะ
อ้าวไปแล้ว ยังหรือเปล่าอ้าว
เออเออ เข้ามาเข้ามา
มันอยู่ในบ้านอ่ะใช่ปะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เออ
โอ๊ย อืม
อืม
จะฆ่ากันเองเนี่ย
แขวนข้างล่างได้เหมือนเดิมเหรอวะ
ไม่ได้เหรอ ก็ได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อรู้แล้วไอเสียงในไมค์คือเสียงอะไร
อะไร
เสียงการงิ้ว
นั่นแหละ
ตื่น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 
ก็นั่นแหละครับ
ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่น อืม
แล้วใครไปสร้างอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ไหนอะ
แพลตฟอร์มต้นไม้
สร้างเป็นบ้านเลยไม่ต้องแพลตฟอร์มหรอกเฮ้ยไฟลอยได้ไฟลอยได้
หืม
สิบสองนาฬิกาไฟลอยได้สิบสองนาฬิกา
ตรงไหนวะสิบสองเลยของมึงเนี่ย
กะ
สิบสองนาฬิกากูนี่ไง
อืมหืม
ชัดยัง
เที่ยงคืนแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โห
มึงชัดกันยัง
ใกล้เที่ยงคืนแล้วล่ะ
สุดยอด
ฮะมึงชัดกันยัง
วันละสิบสองนาฬิกาไอ้เป้ไอสัตว์
ไม่ได้มีตัวเดียวดิเฮีย
อ๋อ
เอาแมงวับหายเข้าไปในนู้นแล้วอะ
เออว่าแล้ว
เอิร์ธจะไปยิงเรียกมัน
ไม่ได้หญิงไม่มีลูก
อ้าวเฮีย
ถ้ามึงเล่นอยู่หอมึงเล่นอยู่ร้านเกมนะมีแบ็คแบ็กซีท
โอ้โคตรแม่นว่ะ ยืนตรงนี้ก็ยิงนกตรงนู้นตายห่านไปเลย
อืม กูยังเฮียกูยังงงกับอะไรอะไรอะทำเฮียที่ไม่หาย ร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย
เอ่อ
ไอ้ตัวไอ้โอ้โหไอ้อีอีอีเป็นตัวอีตัวเองแล้วรู้สึกอุบาทไว้สัสโล่งชิบหายไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมหืม มึงนี่มันอยู่ไม่สุขจริงนะพวกมึงเนี่ย ตัวเดียวจริงเหรอวะ กูว่าใช่เว้ย
อืม
เอ้ยให้ดุว่ะ มันดุว่ะ
อ่า วันช็อต
ไม่ไม่มี stick อะใครมี stick มาเก็บดิ
กู
นั่นมึงเล่นร้านเกมอะมี Backseat Gaming อยู่ข้างหลังด้วย
ใช่ มันดังขนาดนั้นเหรอวะ
เออ
กูกลัวมันจะเข้าแบบเยอะมากเลยอะ
นิดๆหน่อย
ชิบหาย
อืม
ถ้ามันตีบ้านวะ
ใครตีบ้าน
ไม่มีกูหลอนเอง
กล้า
ชำแหละศพนี่วะ ไม่บ้าเอ้ย
เฮ้ย กูแม่งดูมีคนป่าไว้เนี่ย โอ้โหโอ้
อุ้ยอุ้ยสับกูอีกแล้ว
โห เบิร์น
อ้าว
เบิร์น
เปิด
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเยอะ มาเยอะ
ไม่ก็ไม่ แหมตกเลย
ตรงนี้น่าจะมีเพื่อนวะ
ตก
เพราะว่าตรงนี้
ตกยังไงโอ้โห
เดอะแฟต กูซ่อมก่อน
เฮีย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 
เฮ้ย มันตีอะไรวะทำไมมันโอ้มันตีแพลตฟอร์มทิ้งเลยเหรอไม่ใช่เหรอ
สามตัววะ ไอ้เฮียกูตก
กล้า
ไหวไหมลูก
ช่วยหน่อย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 
เฮ้ยออกไม่ได้ชิบหายละ นี่ไงทางลง
แตกตัวละ
อุ้ยตัวอะไรตีกันแน่
ตัวใหญ่จังวะ
ตีแรงชิบหายอ้าว
ตีกูทำไม
ปาดเพื่อนเลย ปาดเพื่อนเลยในไอ้เหี้ย
เลือกแฟดมามันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เลยนะ
เอ้ ย โอ้ต้องต้องบล็อกโอ้ยโอ้ยเหี้ย แรงโคตร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า
นะปลาเถาลอยเหี้ยไม่วางไงสัส โอ้โห ไอ้อยู่ที่บ้านเหี้ยนี่ ไอ้
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ อย่านะมึงอะอย่านะ อย่านะอืมอืมนะ
ฮึบง้างไอ้สัตว์กูต้อง
จุกกูจุก
โอ้โห
ต้องง้าง
โอ้โหทีเดียวไอ้เหี้ยทีเดียว
ง้าง เออทิปคนฮิตไอ้สัตว์
ทีเดียว
เฮ้ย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 เทาเทาเทา
เอาเอาถอยถอยไอ้สัตว์ติ๊กแบ็กไอ้เหี้ย ชาร์จมามึงอะชาร์จมาวิ่งมาไอ้สัตว์
อย่า
เดี๋ยวกู
อุ้ย
ไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้
อุ้ยจะหมดหลอด กูเข้า
เอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์โอลิมปิกอะ
อือหือ
หลบไม่ถึงอะดิ ง้างง้าง นี่เอาตายละเอ็ด ไอ้เหี้ย เลือดไม่ไม่เหลือเลือดแล้วไอ้เหี้ย
Holy fuck
โอลิมปิกไอ้สัส
ใครมีสติ๊กบ้าง
มัน กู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 สับแค่กูสับเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขวานที่ขวานคราฟแม่งเจ๋งไว้อะเออกูชอบ
เหี้ยเทา
เฮ้ย
เอ่อ ใส่อะไรไปดีวะ
ไอ้เหี้ยเทา โอ้โหดาว
อ้าวตรงไหนวะน่ะ
หน้าบ้านเลยหน้าประตูเลยพี่
ปารานิโมว้าว
อืมกูก็ด่าอู้
เอ้ย
เพื่อน
อืม ไอ้เหี้ยกูจะดาวไหมเนี่ยอ่ะไม่ต้องละแม่งสลบไปเลยอ่ะ Hero never die
เอ อ ขอบคุณเมอร์ซี่ครับ
มันลุก
Hero never die
มันลุก
โอ้โห
คนป่า คนป่า เอ้ยมึงร้องอีกแล้ว
หึ
มาจากไหนกันเยอะแยะวะ มันร้องอีกแล้วอะนาย
ขอกินก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย
ไม่เห็นได้ยินเลยวะ
ไอ้คนป่ามันตีทะลุไอ้นี่ได้ไงวะเพื่อน ตีมาทะลุมาที่ไอ้ปิ้งที่ตากเนื้อ มันเรียก เงียบเงียบเงียบ เดี๋ยวกูเช็คค่า status ตัวเองก่อน โอ้โหไอ้เหี้ยเฮลสิบเอ็ดไอ้สัตว์เจริญจริง
อ่ะ butcher
Butcher จัดการใน Butcher
อีกแล้วเหรอมันมาเยอะจังวะ โอ้โห ที่แขวนเนื้อไม่พอต้องรอ เบิร์น
ตายเถอะเลือดจะหมด เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ใช่อ่ะว่าไม่ใช่ละ
ไอ้โปะเปะโปะเปะเนี่ยอะไรเนี่ยฮะฮัลโหล
เอ้ยเชี่ยพาไฟสองตัว
ปลาไฟเหรอ
เออแล้วก็สองตัวเอ้ยอีกตัวหนึ่งเป็นหัวหน้า
มันไม่รู้จักโมโลท็อป
เฮ้ยบวกนะหรือไม่บวกหรือยังไง โอ้ยเดี๋ยวมึงอย่ามาปาไฟแถวอัดบ้านเลยเฮีย
วิ่งไปไหนของมึงวะ
โอ้ยกระดูกจังเลยเฮีย
มันทำอะไรวะ
มันตีบ้านเอ้ากูล่วง ไม่เป็นไร กูยังโอเค
ตีตรงไหนวะ
ถึงแม้เลือดกูจะไม่มีแต่กูจะสู้เพื่อชีวิต ของทุกคน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
หน่อยวะล่อมาโดนแทบดิ
เบิร์น
ผมวิ่งนู่นแล้ว
บูชเชอร์กูขยันขันแข็งวะ
เบิร์น โอ้โห รู้สึกสบายเอ้ยเฮียที่เพิ่มเลือดกู You can carry more any more arm อ้าว แปะแปะ
เนื้อมันเค็มเฮีย
มีหนังกระต่ายให้กูปะ
ไม่มี
ต้องการหนังกระต่าย
อืม กูต้องระบายของมาละเฮียเต็ม
กูทำที่ใส่น้ำมาแล้ววะ พยายามคับขัน
อีดีดีมาเล็ด เงี้ยเงี้ยเงี้ย ไอ้เฮียอโลยังยังไม่โตอีกวะไอ้เหี้ย
ทำมันนี้ดีกว่าวะ
กูต้องไปล้างเลือดอีกโอ้โห
Trap Brace
มึงทำแพลตฟอร์มที่มีเชือกวะน่ะเปิด
หมี อ๋อมันต้องมีเชือกอยู่แล้วดิ อ๋อเชือกกูใส่ไปแล้ว
ไม่น่าหันอย่างนี้นะ มันต่อมาที่บ้านไม่ได้เพื่อน
เหรอ
เออ
เนี่ยพังทิ้งแม่ง ทำเป็นบ้านไปแล้วกันเนี่ย หาแบบไหนวะ
ไม่ไม่ต้องเป็นบ้าน เป็นบ้านเปลือง
แล้วต้องหันยังไงอะตรงกลางอ้าว อ๋อ
ได้ปะวะ
มันคืออะไรวะเนี่ย
อืม
กับดัก หนาม
นี่ถ้าเกิดเราไม่เหยียบเราไม่เจ็บเหรอวะ
ถ้าเรายังไม่ตั้งมันก็ยังไม่เหยียบมันก็จะไม่เป็นอะไร
อ๋อถ้าเกิดเราต้องตั้งก่อนถึงจะไอ้นี่
ใช่
อ๋อ
เราเราก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็กดตั้งซะ
อ๋อ